คนอยู่ภาคไหนก็คือคนไทยด้วยกันใช่ไหมครับ แต่ถ้าคนมาจากตระกูลจังไรสิบเก้ากันยาสี่เก้าก็จังไรทั้งสี่องค์กรใช่ไหมครับ ทรัพยากรมนุษย์ที่เลวร้ายและโหดเหี้ยมที่สุดโกงประชาชนลูกเดียวไอ้แก๊งสี่องค์กรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราให้โอกาสขนาดนี้แล้ว ยังไม่สำนึกถึงบุญคุณของแผ่นดินไทย พี่น้องลองคิดดูสิครับอย่างนี้เราต้องถอดถอนบัตรประชาชนจากแก๊งจังไรเก้าคนดีไหมครับ ที่คุณไปไล่คนนู้นคนนี้เขาเหาทั้งเหาทั้งหมัดฟัดเต็มหัวไอ้พวกชั่วชั่วเก้าตัวไม่ยอมเอาออก เพราะฉะนั้นพี่น้องพิสูจน์แล้วใช่ไหมครับว่า คนไทยถ้าไม่แรงน้ำใจจะอยู่กันอย่างสง่างามแต่อยู่หลบๆซ่อนๆมันรับใช้อามาตย์ศักดินาใช่ไหม เลิกเป็นทาสได้แล้วครับ เลิกใช้นโยบายรับใช้นายได้แล้วรับใช้ประชาชนคนส่วนใหญ่ดีกว่าครับ อยู่นานและอยู่ทนด้วยพี่น้อง ไปรับใช้เขาเขาร่ำรวยแล้ว พวกท่านก็จะมากดขี่ข่มเหงเราไปเรื่อยๆท่านได้แค่เศษเนื้อรอบเคียง ไอ้นายธนาคารและนายทุนอุตสาหกรรมทั่วไปครับ พวกนี้พกแต่ความโหดเหี้ยมและความทารุณไม่เคยมีบุญคุณเหมือนท่านอดีตนายกทักษิณนั่นแหละครับตัวจริงตัวจริงที่รักประชาชนจนน้ำตาไหลอยู่ไกลแค่ไหนยังคิดถึงพี่น้องชาวไทยยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่น้องครับคนคนนี้เป็นคนมีบุญคุณพวกเราใช่ไหมครับ ผู้ใดจะมารังแกพวกเราไม่ยอมเด็ดขาดเพราะไอ้จังไรแก๊งสีองค์กรนี้มันแต่งตั้งมาเพื่อปกป้องพวกมันและรังแกพวกเราแท้ๆใช่ไหมครับ เอาไว้ไม่ได้ใช่ไหมครับ ช่วงนี้องค์กรสี่องค์กรเปรียบเหมือนมะเร็งร้ายที่ก่อกินเนื้อของพี่น้องประชาชนทั้งวันทั้งคืนเราต้องไล่มันออกไปอย่างเดียวสถานเดียวเอาไว้ไม่ได้เวลาของคุณหมดแล้วปปชครับอย่าหน้าด้านอยู่แบบกระเบื้องโอฬารเลยครับมันหนาขนาดนี้มันไม่ไหวครับประเทศไทยเละเทะเพราะพวกคุณรวมหัวกันโกงประชาชนครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำมานั้น คุณไม่ละอายชีวิตของตัวเองเลยครับ ปู่ย่าตายายก็บอกว่าคุณต้องรักประเทศไทย ปู่ย่าตายายบอกว่าเกียรติศักดิ์ของวงตระกูลเรานั้นอย่าให้มันสูญเสียเรื่องการโกงกินบ้านโกงกินเมืองพ่อแม่คุณตายจากไปคุณก็ประพฤติเนรคุณพ่อแม่คุณบอกว่าให้ช่วยเหลือบ้านเมืองคุณกลับกดขี่ข่มเหงพี่น้องทั้งนั้นเลยทำถูกหรือทำผิดลองคิดดูสิครับถ้ามีสมองถ้าไม่มีสมองก็แสดงว่าเป็นหัวหมาให้เขาขับไล่อะไรไปเข่นฆ่าชาวบ้านอย่างนี้มันไม่ถูกแล้วครับ สังคมทุกวันนี้ต้องการอยู่ร่วมกันโดยสันติใช่ไหมครับ การทำงานนั้นจะต้องพึ่งพาด้วยความยุติธรรมต้องทำด้วยความจริงใจไม่ใช่ทำแบบหลอกหรือ เขาเรียกว่าใช้กลอุบายทุกสิ่งทุกอย่างครับและวันนี้พี่น้องทั้งหลายครับมีข่าวดีและข่าวเด่นยิ่งกว่าหนังสือพิมพ์รายวันเลยครับ รถของสำนักงานซึ่งเป็นข้าราชการนั้นช่วยขนย้ายของให้กับนายสุเทพครับพี่น้องครับ ย้ายเวทีในเขตกรุงเทพมหานครนี่ตอนนี้ใช้รถของหลวงฟรีอันนี้ไม่เข้าข้างสุเทพแต่ดันไปรับใช้สุเทพถูกต้องไหมครับ ขนย้ายกันอุตลุดเลยพี่น้องครับ ไหนๆก็ใช้รถหลวงแล้วก็ไปช่วยขนแถวแจ้งวัฒนะไปทีเดียวจะได้ไม่ต้องเปลืองใช่ไหมครับสุเทพกำไรอยู่แล้วย้ายไปเลยเพื่อนไปรวมไว้สวนลุมและไปบ้านทีเดียวเลยนะสุเทพนะ ดูสิครับการเคลื่อนย้าย ของสุเทพแต่ละครั้งมีผู้อาสา และการเคลื่อนไหวและการยกระดับและเหมาเข่งของสุเทพก็คือใครอยู่เบื้องหลังการถ่ายทำพี่น้อง แม่บ้านที่มี สามีแต่งเครื่องแบบไปแอบอยู่ในม็อบของสุเทพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง แล้วก็ยกระดับได้ที่ครับเพราะคนเหล่านี้กดกิ่งมาเลยครับ ช่วยเหลือกันสุด สุดซอยจนกระทั่งซอยนั้นอยู่ไม่ได้เพราะคนในซอยไม่ได้มาร่วมชุมนุมแต่อ้างว่าซอยนู้นซอยนี้เบิกกองกลางมาสุดท้ายสามีมีเครื่องแบบทั้งนั้นเลยครับนี่แหละครับเบื้องหลังการถ่ายทำของนายสุเทพมันเป็นอย่างอี้เองนี่หว่า เพราะทางองค์กรที่ให้ลูกเมียไปร่วมขบวนการประท้วงในครั้งนี้กลัวว่ามันจะบานปลายพอใบบัวมันเริ่มแห้งมันก็เห็นของเหม็นทันทีช้างเน่าๆทั้งตัวใบบัวปิดไม่มิดอย่างนี้ให้ลูกเมียของคนที่มีเครื่องแบบกลับไปบ้านไปอยู่แฟลตสุเทพเลยเหลือแต่เงาหัวครับเพราะว่าเมียเขาฝันว่าเขาไม่มีหัวมาแล้วครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ วันและวาวันและเวลาที่เราได้มาต่อสู้เพื่อประกาศเจตนาว่าปปช.ไม่มีความยุติธรรมในการดำเนินคดี กับผู้ที่ โกงกินกินชาติกินบ้านกินเมืองไป แต่พยายามจะหาเรื่องมากลั่นแกล้งนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เหล่านั้นเราถือว่าปปช.ไม่มีน้ำใจเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงใจดีกว่านุ่งกระโปรงเลยดีกว่า คนไม่ดีเอาไว้ประเทศก็เสียหายครับแต่เราให้คนไม่ดีไปตั้งตัวที่บ้านครับ กลับไปที่บ้านนะครับ อย่างน้อยนางเอกคุณก็ต้องดูว่าเอ๊ะเก้าคนเนี่ยเงาหัวก็คล้ายๆกับสุเทพนะครับเพราะประชาชนเขาไม่ยอมรับอำนาจเผด็จการซ่อนรูปจากปปช.ครับ นี่ละตัวแทนของคณะปฏิวัติตัวจริง สำนักงานตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ใช่ กรรมการเลือกตั้งก็ใช่มันถึงขานรับกันอย่างเดียวว่านายกรัฐมนตรีจะต้องลาออกนี่รักษาการแล้วยังจะลาออกอะไรโคตรพ่อโคตรแม่มึงมีเหรอครับประเทศไทย เพราะฉะนั้นแก๊งจังไรนี้ต้องการอำนาจเข้ามาโกงกินอย่างเดียวครับ ต้องการโกงกินต้องการรับใช้ศักดินาที่โหดเหี้ยมในอดีตครับ ไม่เคยคิดจะรับใช้พี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนสายประชาธิปไตยทุกคนครับโอกาสเปิดแล้วตอนนี้เหมือนมวยยกห้าปปช.นั้นแตกยับไปทั้งตัวครับจากโชคชัยหลานย่าโมขอบคุณครับ